สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ นึกว่าเสียงพ่อใหญ่ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะแสงมาสะท้อนพี่น้อง พาให้พี่น้องมากินข้าวเช้าจ้ะ ข้าวไข่เจียว <laughs> ข้าวไข่เจียวคือเก่าพี่น้อง ตื่นแต่เช้าเดินทางไปเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะ อืม บ่รู้จะกินหยัง เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดกับข้าวไว้ ขี้คร้าน เวลาบ่พอก็นี่แหละง่ายๆ กินข้าวไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวสิบ่มีแรง ปวดมือ อืม ข้าวไข่เจียวบ่ได้ใส่หยัง ใส่น้ำปลาอย่างเดียว <laughs> อยากกินกาแฟเย็นนะ อืม ไปงานกัน ไปทำงานกันค่ะ รู้สึกเช้านี้นี่อากาศสดชื่นอยู่เด้อพี่น้อง บ่ค่อยหนาวส่ำใดอากาศเย็นๆ สดชื่นดีค่ะ มีนั่งคนเดียว <laughs> เดินมารอรถเมล์เพื่อที่จะไปต่อรถไฟ ชีวิตประจำวันของมาดาม อีนางยังบ่สามารถขับรถได้นะคะแต่ว่าอีนางขับเป็นอยู่แต่ว่ายังบ่ทันสามารถขับรถได้ด้วยตัวเองแบบว่าบ่สามารถนั่งขับรถคนเดียว จะต้องมีพ่อใหญ่นั่งนำนะคะเนาะบ่แม่นว่าย้านบ่แม่นหยังดอกเพราะว่าอีนางยังบ่ทันมีใบขับขี่ค่ะพ่อใหญ่สามารถนั่งไปนำได้แบบว่าฝึกสอน ฝึกสอนอีนางสินะ คันว่าผู้ใดที่จะเอ่อเริ่มเรียนขับรถเริ่มหัดขับรถนี่ขั้นพื้นฐานก็ให้คนที่ขับรถเป็นฝึกสอนเราก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าคนนั้นจะต้องมีอ่าประสบการณ์ในการขับรถหรือว่าใบขับขี่นะห้าปีขึ้นไปเนาะค่ะเนาะถึงจะสามารถฝึกสอนเราขับรถได้ อีนางก็ให้พ่อใหญ่นี่แหล้วสอนขั้นพื้นฐานเนาะค่ะให้ชินรถให้ชินถนนก่อน เพราะว่า <coughs> อยู่เมืองนอกนี่ <coughs> ขับรถทางทางซ้ายนะคะเนาะขับรถทางซ้ายขับเลนขวาขับรถทางซ้าย ก่อนที่จะไปเข้าโรงเรียนขับรถพอเข้าโรงเรียนขับรถเรียนขับรถเรียนกฎหมายเรียนอิหยังต่างๆพ่อใหญ่บอกว่าเรียนหลายอยู่ เพราะว่ากฎจราจรอยู่เมืองนอกเขาเขาแรงเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพอเข้าโรงเรียนเรียนขับรถปุ๊บเราก็ไปเฮ็ดใบขับขี่พอเราเฮ็ดใบขับขี่ได้มาแล้ว <coughs> เรียนโรงเรียนจบแล้ว เขาจะให้เราแบบว่าทดลองขับอยู่สองปีอะนะพี่น้อง แต่ว่าภายในสองปีก็มีใบขับขี่นะ ทดลองขับประมาณสองปีคันว่าภายในสองปีนี้เราบ่เฮ็ดผิดกฎจราจรเราบ่เกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นที่ว่ามันผิดกฎจราจรนั่นแหละพี่น้องเราก็พอผ่านสองปีไปเราก็จะได้ใบขับขี่ตัวใหม่หรือว่าอิหยังอิหยังนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าภายในสองปี ภายในสองปีเราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเฮ็ดผิดกฎจราจรถูกตำรวจเรียกถูกแล้วก็ถูกหักคะแนนเราจะต้องไปไปโรงเรียนใหม่หรือว่าไปสอบใบขับขี่ใหม่อิหยังนี่แหละพี่น้องเอออีนางก็จำบ่ค่อยได้อีนางก็หาข้อมูลมาอยู่แต่ก็ลืมเนาะค่ะเนาะอีนางก็เริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับอ่ากฎจราจรอยู่โอ้ยชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้อง <laughs> รอรถเมล์วนไป มาถึงสถานีรถไฟแล้วพี่น้อง แดดพระอาทิตย์กำลังขึ้นพู้นน่ะ <laughs> บ่แม่นพระอาทิตย์กำลังขึ้นแดด แดด แดดกำลังมา คิดว่ามื้อนี้คงสิมีแดดอยู่ตอนสายสาย มื้อนี้อีนางได้ไปขึ้นอยู่ชานชาลาที่สอง อีนางจะต้องข้ามฝั่งไปฝั่งทางพู้นพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันถึงเวลาดอก ฝั่งทางพู้นเดี๋ยว อ่า รถ รถไฟไปบาระ ไปบาราเกนจะมาก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เที่ยว เที่ยว เที่ยวต่อไปก็รถไฟไปโวสพี่น้อง รถไฟไปบาราเกนจะมาจากทางพู้น มาจากทางโวส ตรงไปทางพู้นไปบาราเกน แต่ถ้ารถไฟไป ไปโวสจะมาทางพี้ จะตรงไปทางพู้น <laughs> อากาศมื้อนี้ทรงเย็นเย็นอยู่ค่ะ อั่น ชานชาลาที่สองแล้วก็บันไดลอยตรงนั้นเขาเพิ่งเปิดปีนี้ค่ะ เขาเพิ่งสร้างแล้วก็เพิ่งเปิดใช้งานปีนี้เนาะค่ะเนาะ ปกติใช้แต่ชานชาลาที่หนึ่งก็คือฝั่งทางพี้ แต่ว่าชานชาลาที่สองมัน มันมีห้องนั่งผู้โดยสารอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ว่ามันบ่มีประตู มันหนาว อีนางก็ต้องมานั่งรออยู่ชานชาลาที่หนึ่งก่อน มันมีห้องนั่งพักผู้ ผู้โดยสาร มีประตูปิด มีแอร์ ปรับความ ปรับความร้อน ปรับความหนาว โอ๊ย จักเขาเอิ้นหยังดอก บรรยากาศ อ่า สถานีรถไฟค่ะ อีนางยังบ่ทันมีโอกาสได้พาพี่พี่น้องน้องนั่งรถไฟไปเที่ยวเมืองต่างต่างเลย อีนางยังบ่ทันว่าง <laughs> ยังบ่ทันว่างพี่น้อง ไป รอรถไฟไปเฮ็ดงานกันมื้อนี้ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้จักห้องเนาะค่ะเนาะ ไปรอลุ้นกันตอน อ่า เข้างานแล้วนะคะ ถึงจะรู้ว่าได้เฮ็ดชั้นไหนแล้วก็ได้จักห้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปนั่งรอข้างในก่อนพี่น้องค่ะ มีลม ลมหนาวอยู่ เฮ้ย
อันนี้เป็นอาหารพักเบรกพี่น้องค่ะ อาหารพักเบรกมีแต่แบบเดิมๆนี่แหละค่ะพี่น้อง มีแต่อาหารแบบนี้ค่ะ ขนมปัง อีนาง อีนางก็จะกินแต่กาแฟกับขนมปังแค่นี้แหละ
เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้เลิกงานช้า ที่จริงของ ของอีนางอะเสร็จตั้งแต่บ่ายสองครึ่งแล้ว แต่ว่าซอยหมู่อยู่ ซอยหมู่ชั้นเดียวกัน เพราะว่ามื้อนี้หัวหน้าบอกว่าทุกห้องจะต้องเสร็จ ทุกคนจะต้องเสร็จเนาะค่ะ อีนางก็ฟ้าวแล่นไปซอยหมู่ เสร็จทันอยู่ก็แล่นลงมารอรถ รอรถ รอรถเมล์กลับบ้านพี่น้อง โอ้ย เมื่อยก็เมื่อย เอาโด เอาน้ำส้มในห้องอาหารมากินนำ โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดงานม่วนอยู่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย หาเมื่อยเมื่อย มื้อนี้มีแดดอยู่หน่อยหน่อย ตอนนี้ก็บ่มีแดดแล้วล่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในเมืองวอสก็อากาศเย็นเย็นครึ้มๆค่ะ โอ้ย รอรถ โอ้ย จบไปอีกวันหนึ่งพี่น้อง เมื่อยแฮงมื้อนี้ เฮ้ย บรรยากาศในเมืองโวดมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนานี่ ต้องรีบเร่งในการอ่าเวลาเป็นเวลาเนาะพี่น้องเนาะรถช้าหน่อยก็บ่รอเราแล้วก็บ่มีรถแล้ว <laughs> บรรยากาศทรงครึ้มๆค่ะ แต่คิดว่าฝนก็คงจะบ่ตกแล้วล่ะ มื้ออื่นเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งแล้วก็หยุดพี่น้องหยุดวันศุกร์ <laughs> หยุดแล้วก็หยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เฮ็ดวันจันทร์บ่แน่ใจว่าเฮ็ดหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ย่างหมูเป็นกระดูกหมูให้พ่อใหญ่อ่าย่างไว้ท่า อีนางจะขึ้นรถเมล์จากโวสไปถึงหน้าปากทางบ้านอีนางเลยด่านไซก็คือป้ายก่อนถึงเมืองดาแลเนาะค่ะอีนางจะลงเมืองด่านไซแล้วก็ให้พ่อใหญ่มารอรับอยู่เมืองด่านไซพี่น้อง หน้าปากทางเข้าบ้านอีนางนั่นแหละให้พ่อใหญ่มารอรับ แล่นชั่วโมงบ่ายสองแล่นแล่นเก็บของเจ้าของ เพราะว่าคันเราอ่าเราเฮ็ดทำความสะอาดห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เราก็ต้องเตรียมรถรถทำความสะอาดนั่นแหละเตรียมเอาไว้ให้คนที่เขาจะมาต่อมื้ออื่นเช้าเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเขาเข้างานก็คือเขารีบเข้างานแล้วก็รีบรีบเฮ็ดเลยอะนะพี่น้อง เขาบ่มีเวลามามัวมาอ่าจัดลงจัดรถหรอกแต่ก็บ่อยครั้งที่อีนางเจอเข้างานบ่มีผู้ใดจัดรถไว้ให้อีนางก็ต้องมาเสียเวลาจัดรถเป็นครึ่งชั่วโมงพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะก็มี มีคนเฮ็ดงานมักง่ายก็มีพี่น้องบางแต่ว่าบางทีเขาก็เวลาบ่พอจั่งซี้นะพี่น้องคะเพราะว่าอยู่อ่าที่ทำงานอีนางนี่คันบ่จำเป็นเขาบ่ให้โอเนาะค่ะจะทุกผู้ใดที่จะเฮ็ดโอได้ก็ต่อเมื่อหัวหน้าบอกที่ให้เฮ็ดโอได้เนาะค่ะเนาะถึงจะเฮ็ดโอได้เพราะงั้นบ่งั้นก็อั่นเพราะว่าถึงเวลาเลิกงานก็คือต้องเลิกเลยเนาะค่ะแล้วก็แต่ว่าจะต้องเผื่อเวลาครึ่งชั่วโมงในการเก็บของเก็บอุปกรณ์แล้วก็จัดรถจัดรถทำความสะอาดเอาไว้ให้รอบต่อไปเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพี่น้อง <sighs> หายใจเกือบบ่ทัน <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งมือมาดามเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ่งมือมาดาม พี่น้องเบิ่งมือมาดามนอร์เวย์ <laughs> พี่น้องเบิ่งมือมาดาม เห็นชัดบ่น้อเบิ่งมือเบิ่งมือคนทำความสะอาดขัดล้างห้องน้ำพี่น้องค่ะ <laughs> รถอีนางมาแล้วค่ะรถเมล์ไปขึ้นรถกัน
เดี๋ยวคลิปนี้อีนางสิถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิ่งบรรยากาศสำหรับ อ่า เอฟ ซี คนไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามอีนางเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเมืองเมืองโวสค่ะบ่แม่นเมืองใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันแล้วก็บ่แล้วก็บ่แม่นอันคันเข้าใจง่ายง่ายก็บ่แม่นโตจังหวัดนะจ๊ะ ประมาณแบบว่าประมาณโตอำเภอน่ะพี่น้องบ่แม่นเมืองใหญ่เนาะค่ะเนาะเป็นเมืองแยกออกมาอีก อีกที่หนึ่งอะนะ เรียกโตอำเภอนั่นแหละค่ะเป็น จักเขาจะเอิ้นอิหยังอีนางก็ใช้คำเว้าบ่บ่ถูกนั่นแหละพี่น้องบ่แม่นเมืองโวสบ่แม่นจังหวัดเนาะค่ะเนาะ เป็นอ่าอำเภอย่อยย่อยออกมาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนก็ อ่าใช้ชีวิตอยู่นี่หลายอยู่ค่ะ อันนี้เป็นเส้นทาง อ่าออกจากตัวเมืองเนาะค่ะเนาะออกจากเซ็นตรุมน่ะนะ ก็จะมีบ้านคนต่างๆพี่น้อง อากาศดีค่ะเมืองโวสนี่หน้าร้อนนี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวหลายค่ะ มีนักท่องเที่ยวหลายเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวเมืองนี้เนาะค่ะเนาะ ของอยู่เมืองนี้ก็แพงอยู่ค่ะพี่น้อง เออ เอ่อพ่อใหญ่อีนางบอกว่าของอยู่เมืองโวสแพงแพงกว่าเมืองบาลาเกนเนาะค่ะ เมืองบาลาเกนนี่เป็นจังหวัดค่ะ เป็นเมืองใหญ่เป็นจังหวัดห่างจากเมืองโวสประมาณชั่วโมงกับอีก อ่า ห่างจากเมืองโวสประมาณสองชั่วโมง ค่ะ ห่างจากเมืองโวสประมาณสองชั่วโมง บ้านอีนางจะอยู่ระหว่างกลางระหว่างอ่าโวสกับบาลาเกนเนาะค่ะเนาะ ของอยู่เมืองโวสจะแพงกว่าอยู่บาลาเกนหน่อยหนึ่งพี่น้อง เมืองบาลาเกนเป็นเมืองใหญ่ก็จริงแต่ว่าร้านขายของมันหลายอะนะของนั้นร้านนั้นถูกร้านนี้แพงอิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้องนึกออกบ่ ร้านไทยก็อยู่บาลาเกนก็หลายค่ะมีหลายร้านเลยแล้วก็จะมีร้านใหญ่ร้านหนึ่งที่ราคาถูกกว่าเนาะค่ะเนาะ คันอีนางมีโอกาสก็ไปซื้อของอยู่ร้านไทยอยู่อ่าเมืองบาลาเกนเนาะค่ะแต่ว่า จะเหลือเอารอให้แบบว่าของเบิดหลายหลายก่อนแล้วก็จั่งไปจั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้เป็นทางที่อีนางใช้สัญจร ระหว่างบ้านกับอ่ามาเฮ็ดงานหรือว่ามาโรงเรียนทุกมื้อเนาะค่ะ ขึ้นรถไฟก็ทางทางรถไฟก็อยู่ใกล้ใกล้กันนั่นล่ะพี่น้องอยู่ทางขวามือค่ะทางรถไฟก็มาเส้นเดียวกันนี่แหละพี่น้องค่ะ คันว่าพ่อใหญ่ขับรถมารับมาส่งนี่ อ่าเที่ยวหนึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบนาทีจ้ะ จากบ้านอีนางมาถึงเมืองโวสเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอีนางนั่งรถประจำทางนั้นอีนางนั่งสองต่อเนาะค่ะนั่งรถเมล์แล้วก็ต่อรถไฟ ใช้เวลารวมรวมประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีค่ะ ทางซ้ายมือนั่น อ่า อ้าว คือไปไวแท้น้อ <laughs> อั่น บรรยายบ่ทันพี่น้อง อยู่เมืองโวสนี่ก็จะมีพื้นที่เกษตรอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องอยู่ทางขวามือ ก็จะปลูกมัน ปลูก อ่า ต้นเชอร์รี่มั้ง คันว่าอีนางจำบ่ผิดนะ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวหญ้าเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเขาเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นแพะ แกะ ม้า งัว หน้าหนาวมันบ่มีหญ้าเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องปลูกหญ้าเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงเขากินเนี่ยค่ะ เห็นเขียวเขียวนี่บ่แม่นข้าวบ่แม่นนาบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง หญ้า <laughs> เขาปลูกหญ้ากัน แล้วก็ก้อนขาวขาวที่วางอยู่นั่นก็คือหญ้าค่ะ หญ้าที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ น่ะเห็นบ่ก้อนขาวขาวน่ะ ตอนแรกที่อีนางมาอีนางก็บ่เข้าใจดอกค่ะว่ามันก้อนอิหยังขาวขาววางอยู่ตรงนั้นว้า มันก้อนอิหยัง อ๋อ หญ้าพี่น้อง เขาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ม้วนม้วนม้วนใส่ เอา เอาพลาสติกคลุมเนาะค่ะเนาะ เอาพลาสติกม้วนไว้ เอาไว้ให้ อ่า สัตว์เลี้ยงเขากินหน้าร้อน เนี่ยค่ะ สงสัยตรงนี้จะเป็น อ่า สวน อ่า เชอร์รี่มั้ง อีนางก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ ประเทศนอร์เวย์ทั้งประเทศนี่พื้นที่เพาะปลูกหรือพื้นที่เกษตรของประเทศนอร์เวย์แค่สามเปอร์เซ็นต์หนึ่งเด้พี่น้อง อีหลีเดะแค่สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่เขา เขาเยอะ น้ำทะเลเยอะ แล้วก็หินเยอะพี่น้องคะ แล้วก็อากาศมันหนาว จะเฮ็ดเกษตรได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ระหว่างทางกลับบ้านอีนางก็ได้ถ่ายแหน่บ่ได้ถ่ายแหน่ จะมาถึงบ้านแล้วค่ะ อีอันนี้อีนางจะมาถึงบ้านแล้วแต่ว่ารถติด ช่วงนี้รถติดจันทร์ จันทร์ถึงพฤหัสค่ะ เพราะว่า อ่า อุโมงค์ก่อนถึงบ้านอีนางเขาเฮ็ด อ่า ซ่อมแซมอิหยังบ่รู้พี่น้อง เขาเอา เขาทุบหิน ทุบหินจากเทิงเขาน่ะลงมา เพราะว่าหินมันหล่นลงมาเนาะค่ะ เขาก็เลยจะต้องทุบออก รถติดโดนอยู่พี่น้อง ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนั่งเป็นแคมป์พักผ่อน แบบว่าใครขับรถมา มาไกลไกลก็มาแวะปิกนิกอิหยังประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องเห็นเขาบ่เนี่ยค่ะ ประเทศนอร์เวย์จะมีแต่แบบนั้นน่ะค่ะ เขาหิน ช่วงนี้หน้าร้อนก็เห็นบรรยากาศเขียวชอุ่มอยู่ค่ะ อีนางนั่งรถไปก็จะหลับไปพี่น้องเอ้ย
รถติดนานมากค่ะ <sighs> ยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง เมื่อยเดะเนี่ย นั่งรถก็นั่งหลับพี่น้องคะ นั่งหลับ เคย เคยเป็นบ่แบบว่านั่งรถเมล์กลับบ้าน เลิกเรียนหรือว่าเลิกงานก็แล้วแต่ อยู่เมืองไทยอะนะ นั่งหลับ โอ๊ย จะหลับให้ได้เลย แต่ก็พยายามบังคับเจ้าของบ่ให้หลับ เพราะว่าย้านเลยป้ายหั้นนะ อีนางนี่นี่เลิกงาน บ่ว่าจะขึ้นรถเมล์หรือรถไฟนี่ โคตรง่วงนอนเลยพี่น้อง แต่พะ พยายามบังคับเจ้าของบ่ให้หลับ ย้านเลยป้าย นี่รถยังบ่เดินเลยพี่น้องคะ รถติด ติดโดนคัก ทั้งเมื่อยทั้งหิว โอ้ย
โอเค รถขยับแล้วค่ะ รอมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ขับเข้าอุโมงค์นั่นค่ะ อุโมงค์ใหญ่แล้วก็ทะลุอุโมงค์ออกไปก็ถึง ก็ถึงปากซอยบ้านอีนางแล้วพี่น้องค่ะ อุ้ย รถติดยาวคัก อันฝนตกค่ะ ฝนตกต่อเนื่อง แล้วบัดทีนี้เขาสูงสูงอะ ตรง ตรงข้ามกับทางเข้าบ้านอีนางอะ มันหินมันหล่นลงมาจากเทิงเขาค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยกันรถ ปิด ปิดทางนั่นล่ะ ปิดทาง เปิด อ่า ให้รถแล่นเป็นระยะระยะ เพื่อที่จะทำลายหินที่ว่ามัน อ่า ชำรุดน่ะ เขาจักเขาเอิ้นหยังดอก อีนางก็ใช้คำเว้าบ่ถูก <laughs> ชำรุดน่ะพี่น้อง ให้มันหล่นลงมา เพื่อที่จะบ่เป็นอันตรายระหว่างรถที่ขับสัญจรไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางขวามือนั่น ทางปากทางเข้าบ้านอีนางเมือง อ่า ป้ายรถเมล์ชื่อด่านไซเนาะค่ะ ขับตรงไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเมืองดาแลที่อีนางไปขึ้นรถไฟนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ป้ายรถเมล์ถึงแล้ว
กลับบ้านกันพ่อใหญ่จอดรอรับแล้วโอ๊ยฝนรินพี่น้อง ฝนรินน้อยๆมาฮอดบ้านแล้วฝนรินพ่อใหญ่จอดรถรอรับอยู่พู้นนะขับรถจากปากซอยบ้านอีนางเข้าถึงบ้านอีนางประมาณสิบห้านาทีจ้ะไปเลยไปเลย กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย กลับมาฮอดบ้านป่วงคักพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ข่อย อันพ่อใหญ่เลาสิย่างย่างหมู ย่างหมูติดกระดูกอะนะย่างในเตาอบ เลาเลากะว่าสิย่างถิ้มไว้แล้วก็ออกไปรับเมีย พอไปรับเมียกลับมาถึงบ้านแล้วก็มันจะพอดีกันหมูสุกพอดีอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง จั่งใดเลาไปเปิด <laughs> เลาเปิดตู้อบพี่น้องเลาไปเปิดพัดลม เพราะว่าตู้อบมันจะมีมันจะมีระบบไฟอ่อน ไฟเบา ไฟแรงแล้วก็แล้วก็ระบบพัดลมแบบว่าเราเราอีนางสามารถเอ่ออ่าอิหยังก็ตากตากเฮ็ดหมูแดดเดียวหรือว่าอ่าตากปลาเฮ็ดปลาแดดเดียวได้อะนะพี่น้องค่ะเลาไปเปิดพัดลม กลับมาฮอดหมูบ่สุก <laughs> พ่อใหญ่ข้อย อันนี้กำลังย่างใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย นี่ค่ะหมูย่าง หมูย่างที่พี่คนไทยเลาให้มาหมู่ให้มาเป็นหมูติดกระดูกค่ะ นางเอามาย่างเมื่อวานนี้นางเอาออกจากช่องฟรีซอีนางคิดว่าอีนางสิต้มอะนะต้มแล้วโอ๊ยขี้คร้านเว้ยก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าย่างย่าอ่าย่างกินตอนแลงมื้อนี้ละกันว่า จะได้กินสองคนพ่อใหญ่อีนางก็กินเนาะค่ะเนาะหมูติดกระดูกย่างกินเลาเลากินอยู่เลาบ่เลือกกินคือกันพ่อใหญ่นะเลาก็มักกินอยู่พี่น้อง อันนี้ย่างใหม่พี่น้องเอ้ยกลับมาคิดว่าสิได้กินข้าวเลยที่ไหนได้มารอย่างหมูอีก โอ้ยปวงข่อยผู้เฒ่า อากาศช่วงฝนฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยน้ำกำลังลงค่ะ เข้าหน้าร้อนแล้วเดะนี่เข้าเดือนหน้าร้อนแล้วเดะนี่ กลางเดือนแล้วเดะนี่จะเบิดเดือนแล้ว จะเบิดเดือนนี้แล้วพี่น้องค่ะ ฝนยังบ่หยุดตกอยู่พ่อใหญ่ไปเฮ็ดหยังกับ เพื่อนบ้านอีกเนาะนั่น <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะถ่ายคลิปมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะค่ะเนาะยามว่างก็มาถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิ่งติดตามชีวิตมาดาม <laughs> มาดำ ติดตามชีวิตมาดำติดตามชีวิตมาดามเนาะค่ะเนาะสู่ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ ทุกคนที่มาอยู่เมืองนอกก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเจ้าของเนาะค่ะไปหวังพึ่งคนนั้นคนนี้หวังจะเอาของคนนั้นคนนี้ก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ คนเราก็ชีวิตบ่คือกันค่ะเฮ็ดอิหยังได้ด้วยตัวเองก็เฮ็ด เนาะค่ะเนาะเพราะว่า พอสำเร็จมาพอได้มามันก็ภูมิใจในตัวเจ้าของอะนะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะน้ำหยังวะเนี่ย พ่อใหญ่เลาเทน้ำไว้เฮ็ดหยังวะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย